สวัสดีครับผมเจอกันที่ช่วงนาโพอีกเหมือนเดิมครับ กำลังจะลงบ่อครับพี่น้อง ครับกำลังจะลงบ่อเพื่อจะเอาดินไปถม ที่ ปรับพื้นที่ป่าไว้นะครับ แต่งทางให้รถสิบล้อลงไปก่อนนะครับผม ไปลุยกันครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นพื้นที่จะมาเอาดินนะครับพี่น้อง กำลังแต่งทางให้รถสิบล้อวิ่งนะครับผม ไปลุยกันเลยครับผม ที่เสนอเขามานี่แหละมึง ไปมึงคุณเด้อ
ดีไหนดีไหน เดี๋ยวขวางทางเจ้าออก
พ่อแขวแมคโครอันนี้เขาเอิ้นว่าแขว
ก้อนหินก้อนเบ้อเร่อเลยพี่น้อง พอเหยียบเบรก วันนี้เจ้าบอสบ้าพลังได้อยู่ ฐานล่างนะครับพี่น้อง ย้ายบ่อแล้วครับพี่น้อง ลุยงานกันเลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ที่เทจะอยู่นู่นพี่น้องเห็นรถเดก้า320ไหมครับ นู่นกำลังดำอยู่พี่น้องโอ้ปลายนิ้วมือผม ตรงที่ เมื่อวานเรา ไปป่าพื้นที่ป่านะครับนู่นแหละครับ ตรงที่ดำครับวิ่งออกถนนใหญ่ นะพี่น้อง เอาละครับพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะขอหยุดไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ ก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ